หนูหนูไปโดนต้นไม้หนูไปจับต้นไม้แล้วแล้วหนูแล้วหนูเด้งไปใส่
ไปโดนอะไร ต้นไม้ที่ไหนบ้านใครนะคะ
บ้านเขาแล้วหนูว่าล้ม
บ้านใครคะ
บ้านบ้านบ้านยายจานอะ
หืม
บ้านพี่เขาอะ
บ้านพี่ใช่ไหม แล้วไปทำไมอ่ะ
ไม่มันล้มเองอะ
อืมมันล้มอีกแล้วล้มเองได้ไงแล้วขาไม่ดีสิถึงล้มใช่ป่ะ อืมต้องปิดเลยใช่ไหม อายเขาใช่ไหม ฮะ ต้องปิดใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ไม่ผิด
มันล้มใช่ไหมเนี่ยเป็นแผลเต็มเลย บอกยานุดิ ยานุกินตูดไก่นะ นะ
ถุง
ถุงใหม่
ถุงใส่ของอ่ะ
ไหนใครเลี้ยงน้องแล้วไม่โกงด้วยใช่ไหม
หนูโอ้ยน้อง น้องครับ น้อง หนูซาลา
น้องรำคาญไหมลูกเนี่ย
ไม่ ไม่ปะ รำคาญ ตุ้งตุ้ง ตุ้ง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 
ถึงเจอ
ตุ้ง น้ำเป็นไหม มันเป็นบ่ อีกคลิป ไอ้โบ
รำคาญแล้ว คาญคนแล้ว
<laughs>